จากที่ประชุมการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือประชาชนผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเน้นย้ำเรื่องการพร่องน้ำการเก็บกักน้ำในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันตกเพื่อให้เกิดความสมดุลพร้อมกำชับให้กรมชลประทานดูแลความแข็งแรงของเขื่อนรองรับสถานการณ์น้ำในอนาคตและเมื่อสถานการณ์คลี่คลายให้สำรวจผลกระทบและดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาแต่ละพื้นที่ให้เร็วที่สุดซึ่งรัฐบาลได้จัดเตรียมงบประมาณไว้แล้ว
ผู้ก็รับฟังสถานการณ์จากภาคเหนือด้วยตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกรุงเทพมหานครด้วยนะครับแล้วก็สรุปสถานการณ์ในภาพรวมออกมาหลายหน่วยงานได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสถานการณ์สภาพการอากาศก็มีการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับว่าเราต้องมีแผนสำรองแผนเผชิญเหตุและเตรียมความพร้อมถ้าหากว่ามันมีเรื่องของร่องของกดอากาศที่จะเข้ามาอีกอะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นปัญหาของเราคือเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้อย่างไรลดการความเสียหายได้มากที่สุดรัฐบาลก็ต้องเตรียมมาตรการเตรียมงบประมาณต่างๆในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาให้เร็วที่สุดให้ถึงทุกภาคส่วนเพราะว่าความเดือดร้อนมันเกิดขึ้น
ด้านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่ภาคกลางจังหวัดชัยนาทอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างหลังเพิ่มปริมาณการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาเนื่องจากในระยะนี้ยังคงมีฝนตกชุกในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาดังนั้นเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพน้ำฝนและน้ำท่ากรมชลประทานจะทยอยปรับการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเป็นลำดับในอัตรา 2,680 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำในระยะนี้อย่างใกล้ชิดและสั่งการให้สทนช.จังหวัดร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการ 13 มาตรการรับฤดูฝนเร่งเบี่ยงน้ำจากแม่น้ำป่าสักเข้าคลองระพีพัฒน์ออกทะเลโดยตรงรวมทั้งขอให้ผันน้ำเข้าทุ่งรับน้ำ 10 ทุ่งที่จัดเตรียมไว้เพื่อลดปริมาณน้ำลงพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
รัฐบาลจะเร่งและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพื่อสถานการณ์ได้คลี่คลายโดยเร็วเป็นความมุ่งหวังของรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรับทราบว่ารัฐบาลข้าราชการทุกคนจะร่วมมือกันเพื่อที่จะให้ผลกระทบแก่ประชาชนนั้นได้น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นสถานการณ์จะได้คลี่คลายโดยเร็วไม่ช้านะครับรับรองว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจะได้รับการช่วยเหลือและเยียวยาอย่างเร็วที่สุด
รัฐบาลย้ำการประชาสัมพันธ์ต้องสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงสิ่งสำคัญคือการเตรียมความพร้อมศูนย์อพยพให้เพียงพอและทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ